สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พริชชีวรักษ์หรือว่าเพนกวินแกนนำม็อบราษฎรได้แถลงต่อศาลถึงความอึดอัดใจที่ศาลไม่ให้ประกันตัวทั้งที่ยังเป็นผู้บริสุทธิ์คดียังไม่มีคำตัดสินและประกาศขอประท้วงด้วยการอดข้าวจะดื่มแต่น้ำจนกว่าจะได้รับการประกันตัวออกมาต่อสู้เนี่ยนะครับ ล่าสุดทางด้าน พลเอก หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลหรือว่าท่านใหม่ก็โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบอกว่าลูกไม้ตื้นๆแถมดูดีไอ้กวินมันฉลาดและหัวหมอนอนในห้องขังหรือว่าคุกเนี่ยนะครับนักโทษนอนเบียดเสียดกันและมันอ้วนนอนอึดอัดและอากาศร้อนไม่สะดวกสบายเลยประกาศอดอาหารซะเลยเพื่อให้ดูดีรับรองอดอาหารไม่เกินสองวันก็โดนจับส่งโรงพยาบาลเพราะร่างกายอ่อนเพลียประกอบกับมีโรคประจำตัวทางเรือนจำจำเป็นต้องส่งให้นอนโรงพยาบาลให้ไปนอนบนเตียงสบายๆไม่เบียดเสียดใครแถมมีพัดลมอาหารสามมื้อเสิร์ฟถึงเตียงและอาจจะนอนโรงพยาบาลยาวจนกว่าจะได้ประกันตัวนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่ทำให้หลายคนนั้นก็ฉุกคิดขึ้นมาว่าจากการที่เพนกวินนั้นประกาศว่าตัวเองจะอดข้าวดื่มแต่น้ำเพียงอย่างเดียวแล้วก็ดูเท่ดูหล่อดูว่านี่เป็นภาวะผู้นำเนี่ยนะฮะที่ จะบอกว่าอย่างที่เพนกวินบอกว่าจัดการกับความอยุติธรรมแต่ในความเป็นจริงนั้นเพนกวินกำลังมี บางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับแอบแฝงอย่างที่ทางด้านท่านใหม่ ว่าหรือไม่ก็น่าสนใจนะครับว่าจากกรณีที่เพนกวินประกาศประกาศนั้นเนี่ยนะครับ ไอตัวเพนกวินจะอดข้าวอดน้ำ ได้อีกกี่วัน นะครับหรือจะเริ่มทำแล้วหรือไม่อย่างไรก็ตามดูกันต่อจะเป็นเหมือนอย่างที่ท่านใหม่ว่าหรือไม่ หลังจากที่เพนกวินอดข้าวไประยะหนึ่ง ทางเรือนจำจะต้องส่งเพนกวินไปนอนอยู่โรงพยาบาลซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็หมายความว่า เพนกวินนั้นก็ เรียกว่าหัวหมอใช่เล่นคำว่าหัวหมอก็คือว่าคือ มีการคิดมีการเตรียมมีการวางแผนเอาไว้ แล้ว อย่างนั้นหรือ น่าสนใจนะครับจากกรณีนี้ก็ตามดูกันต่อไปนะครับจากกรณีของเพนกวินว่า เขานั้น จะเป็นอย่างไรและสิ่งที่จะต้องตามดูกันต่อนั่นก็คือความเคลื่อนไหวจากเหตุการณ์เมื่อวานที่เกิดความวุ่นวายกลางห้องพิจารณาคดีเนี่ยนะครับว่าทางด้านศาลนั้นจะดำเนินการกับผู้ที่กระทำ ในห้องพิจารณาคดีอย่างไรเป็นการ ละเมิดศาลเป็นการหมิ่นศาลหรือไม่ นะครับจะถูกดำเนินคดีเพิ่มหรือไม่ ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปในขณะที่ความเคลื่อนไหวของบรรดากลุ่มมวลชนกลุ่มราษฎรเวลานี้ก็ดูเหมือนว่าอ่อนแรงลงพอสมควรเนื่องจากว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเป็นการกระทำตัวของตัวเองทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าเรื่องของความขัดแย้งของเงินการเงินบริจาคไม่ว่าเรื่องของการใช้ความรุนแรงกับเจ้าหน้าที่นะครับไม่ว่าการไปทำลายสิ่งของต่างๆนะฮะสถานที่ราชการก็ทำให้ดูภาพว่า กลุ่มคนเหล่านี้มีเจตนาที่จะ ทำสิ่งที่ไม่ดีกับสังคมไทยทำให้คนส่วนหนึ่งนั้นก็เริ่มที่จะ ถอยไม่ให้การสนับสนุนกลุ่มราษฎร นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ครับ